สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิงโต Panthera leo กันครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยคือภาพจำของคนส่วนใหญ่เนี่ยสิงโตคือเจ้าป่าใช่ไหมครับ ดูทรงพลัง แต่จริง ๆ ชีวิตพวกมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ ทั้งเรื่องชีววิทยาประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งมากคือ สิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ในวงแมวชนิดเดียวเลย ที่ตัวผู้กับตัวเมียหน้าตาต่างกันชัดเจนเลย ตัวผู้อะครับมีแผงคอที่แบบ โอ้โหโดดเด่นมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วความแตกต่างทางรูปร่างนี่แหละค่ะ มันสะท้อนไปถึงบทบาททางสังคม แล้วก็วิถีชีวิตที่ต่างกันมากๆ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียในฝูงด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ลักษณะทั่วไปก่อนดีไหมครับ อย่างเรื่องขนาดนี่ สิงโตนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะ เป็นรองแค่เสือโคร่งไซบีเรียเท่านั้นเอง ลำตัวก็สีน้ำตาลเรียบๆ ไม่มีลาย ตัวผู้ที่โตเต็มที่เนี่ยอาจจะหนักถึง 250 กิโลกรัม โอ้โห แล้วก็มีแผงคอที่เป็นเอกลักษณ์นี่แหละ
ค่ะ ส่วนตัวเมียจะตัวเล็กกว่า หนักประมาณสัก 180 กิโลกรัม แล้วก็จริงๆ แล้วเนี่ย ตัวเมียเป็นนักล่าหลักของฝูงเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวผู้
อ๋อเหรอครับ ผมนึกว่าตัวผู้ล่าซะอีก ปลายหางก็มีพู่ขนกลมๆด้วยนะ น่ารักดี
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องสังคมเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงหรือที่เรียกว่า pride นะคะ ในฝูงก็จะมีตัวผู้ไม่กี่ตัวแล้วก็ตัวเมียหลายตัว พร้อมกับลูกๆค่ะ เหมือนครอบครัวใหญ่ ๆ เลย ซึ่งตัวเมียเนี่ยจะช่วยกันล่าเหยื่อค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสัตว์กีบขนาดกลางถึงใหญ่ สิงโตนี่ถือเป็นผู้ล่าสูงสุดในระบบนิเวศของเขาเลย
ครับครับ แล้วอายุขัยล่ะครับ อยู่ได้นานแค่ไหน
ตามธรรมชาติก็ประมาณ 10-14 ปีค่ะ แต่ถ้าอยู่ในกรงเลี้ยงนะคะ อาจจะอยู่ได้นานถึง 20 ปีเลย
โอ้20 ปีนานเหมือนกันนะ แล้วส่วนใหญ่เราจะเจอพวกมันที่ที่ไหนครับ แบบถิ่นอาศัยหลัก
ก็จะเป็นพวกทุ่งหญ้าสะวันนาหรือไม่ก็ป่าละเมาะ ป่าโปร่งๆหน่อยค่ะ ปกติเขาจะหากินกลางวันนะคะ แต่ก็ปรับตัวเก่งเหมือนกัน ถ้าจำเป็นก็ออกล่ากลางคืนได้
ๆ อ๋อครับผม ทีนี้ถ้ามองย้อนไปในเรื่องวิวัฒนาการล่ะครับ สิงโตนี่มาจากไหน
ค่ะ เรื่องวิวัฒนาการนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือเขามีต้นกำเนิดในทวีปแอฟริกาเมื่อประมาณ1 ล้านถึง8แสนปีก่อนนู่นเลยค่ะ แล้วจากนั้นถึงค่อยๆ แพร่กระจายออกไปทางยูเรเชีย แล้วก็ข้ามไปถึงอเมริกาด้วย
โห แพร่ไปไกลมากเลย แล้วมีญาติญาติหรือบรรพบุรุษที่น่าสนใจไหมครับ
มีค่ะ อย่างสิงโตถ้ำหรือ Panthera leo spelaea แล้วก็สิงโตอเมริกา Panthera leo atrox ที่เคยตัวใหญ่มาก ๆ แต่ตอนนี้คือสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะคะ ถ้าดูสายเลือดกันจริง ๆ สิงโตจะใกล้ชิดกับเสือโคร่ง จากัว แล้วก็เสือดาวค่ะ
พอแพร่กระจายไปเยอะขนาดนั้นก็คงมีการแบ่งเป็นชนิดย่อยๆ สินะครับ ข้อมูลบอกว่าเคยแบ่งละเอียดถึง 12 ชนิดย่อยเลย แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะเหลือที่ยอมรับกันแค่ 8 ชนิดย่อย
ใช่ค่ะ แล้วบางชนิดย่อยก็น่าใจหายนะคะ อย่างสิงโตเอเชีย PL Persica เนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่แค่ในอินเดียไม่มากแล้ว หรืออย่างสิงโตบาบารี PL Leo อันนี้คือสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว
โห น่าเสียดายจริง ๆ
ค่ะ แล้วการจำแนกชนิดย่อยนี่มันก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลักษณะภายนอกที่เราเห็นชัดๆเลยคือแผงคอของตัวผู้เนี่ยมันแปรผันได้เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวนี้เขาเลยต้องใช้การศึกษาทางพันธุกรรมเข้ามาช่วยค่ะ โดยเฉพาะการดูไมโตคอนเดรีย DNA มันให้ข้อมูลที่ลึกกว่า อย่างกรณีสิงโตแหลมกูดโฮป PL Melanochaita เนี่ยผลพันธุกรรมออกมาว่าอาจจะไม่ใช่ชนิดย่อยที่แยกชัดเจนแบบที่เคยเข้าใจกันจากลักษณะภายนอกอย่างเดียว
อืม ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เรื่องจำแนก แต่ที่น่ากังวลกว่าก็คือสถานะโดยรวมของสิงโตตอนนี้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าอยู่ในบัญชีแดง IUCN เป็นสัตว์ที่เสี่ยงสูญพันธุ์ vulnerable มาตั้งแต่ปี 1996 แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้น่ากังวลมากจริง ๆ ประชากรในแอฟริกานี่ลดลงไปเยอะมากอะนะคะ ประมาณ 43%เลยตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1990 สาเหตุหลักๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย แล้วก็ภัยคุกคามจากมนุษย์ โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตอนุรักษ์นะคะ ที่มันเกิดความขัดแย้งกันบ่อย
น่าเศร้าจังครับ แต่ถึงสถานะจะเป็นแบบนั้น สิงโตก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะ ผูกพันกับวัฒนธรรมมนุษยชาติมานานมาก เราเห็นรูปสิงโตในงานศิลปะ รูปปั้น ธงชาติ วรรณกรรม หรือแม้แต่หนังเยอะแยะไปหมดเลย ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณ กรีก โรมัน มาจนถึงปัจจุบัน
ความผูกพันนี้มันลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ มีหลักฐานว่าคนเราเลี้ยงสิงโตมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะคะ แล้วจนถึงทุกวันนี้ สิงโตก็จะเป็นเหมือนดาวเด่นในสวนสัตว์ทั่วโลกเลย ดึงดูดคนให้เข้าไปดูตลอด
ครับ กลับมาที่เรื่องแผงคอที่เป็นจุดเด่นของตัวผู้อีกนิดครับ นอกจากทำให้ดูตัวใหญ่ น่าเกรงขามเวลาเจอคู่แข่งแล้วเนี่ย มันมีความหมายอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมากเลย คือแผงคอเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องประดับนะคะ แต่มันเหมือนเป็นใบรับรองสุขภาพของสิงโตตัวนั้นเลยก็ว่าได้ ทั้งสี ทั้งความหนาแน่นของแผงคอ มันสัมพันธ์กับพันธุกรรม ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน แล้วก็สุขภาพโดยรวมด้วยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิงโตตัวเมียเองก็มีแนวโน้มที่จะเลือกตัวผู้ที่มีแผงคอใหญ่ ๆ สีเข้มๆนะคะ เพราะมันเป็นสัญญาณบอกว่าตัวผู้ตัวนี้แข็งแรงเก่งเรื่องต่อสู้ และที่สำคัญเลยคือ โอกาสที่ลูกๆที่จะเกิดมาเนี่ยจะรอดชีวิตก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแค่แผงคอเนี่ยจะบอกอะไรได้ลึกซึ้งขนาดนั้น สรุปแล้วสิงโตนี่เป็นสัตว์ที่ มีมิติซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องชีววิทยา พฤติกรรมสังคมที่น่าทึ่ง วิวัฒนาการที่ยาวนาน แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเราอย่างลึกซึ้งอีก
ใช่ค่ะ และการลดลงของประชากรสิงโตที่เราเห็นกันทุกวันนี้มันก็เหมือนกระจกสะท้อนผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ มันย้ำเตือนว่าเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ถิ่นอาศัย แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างจริงจังได้แล้วค่ะ
ครับ สุดท้ายเนี้ยผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับ ลองนึกถึงความหลากหลายของชนิดย่อยสิงโตที่เคยมีอยู่เยอะแยะในอดีต เทียบกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่เราคุยกันมา มันก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราสูญเสียความหลากหลายทางพันธุกรรมของสิงโตไปมากแค่ไหนแล้ว แล้วอนาคตของเจ้าป่าในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ แบบนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไป
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราลงให้ชมสัปดาห์ละ 3 คลิปทุกวันอาทิตย์วันพุธ และก็วันเสาร์ขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่รับชมขอขอบคุณ FC ฝั่งลาวด้วยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ